คนพิการที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาท เตรียมเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์วันที่ ห้า มิถุนายนนี้เป็นต้นไปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับและข่าวสารจากทางภาครัฐบาลด้วยนะครับซึ่งล่าสุดวันนี้วันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็มาติดตามข่าวสารกับนายเอกกันอีกเช่นเคยนะครับก็ได้ห่างหายกันไปนะครับสี่วันนะครับที่ผ่านมานะครับก็นายเอกก็ไป เลี้ยงลูกมานะครับตอนนี้นะครับกลับมาติดตามข่าวสารให้กับพ่อพี่แม่ป้าทุกท่านทุกคนเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับในเดือนมิถุนายนนี้ถ้ามีสิทธิพิเศษข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับสิทธินะครับของพ่อพี่แม่ป้าปวงชนทุกคนนะครับชาวไทยที่จะได้รับสิทธิ์อะไรเนี่ยนายเอกจะมาแจ้งให้ทราบโดยในทันทีเลยนะครับแต่ก็ยังติดตามให้นะครับทุกข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเราไม่ทิ้งกันนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการแจกเงิน สามพัน บาทนะครับก็เตรียมตัวเตรียมใจกันให้พร้อมนะครับเดี๋ยวมารับชมรับฟังข่าวสารของคนพิการกันก่อนนะครับกลุ่มนี้ก็จะมีการได้รับการช่วยเหลืออย่างแน่นอนนะครับข่าวสารนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลจากมติชนออนไลน์ด้วยนะครับสำหรับเรื่องของคนพิการนะครับใครที่ยังไม่ได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทเตรียมเช็คสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ในวันที่ ห้า มิถุนายนนี้นะครับทางด้านนางสาวธนพรพรหมสุวรรณนะครับอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการนะครับก็ได้เปิดเผยว่าการช่วยเหลือเยียวยาความเดือดร้อนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับให้กับคนพิการเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทสำหรับคนพิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจำนวนกว่า สอง ล้านคนนะครับจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการ โดยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมบัญชีกลาง กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น กรุงเทพมหานคร เมืองพัทยา และกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการได้บูรณาการการทำงานร่วมกัน ทำให้มีการจ่ายเงินเยียวยาถึงมือคนพิการอย่างถูกต้อง และไม่ต้องลงทะเบียนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ผ่านช่องทางการรับเบี้ยความพิการดังนี้นะครับ ก็จะมี สาม ช่องทาง เรียกได้ว่าเป็น สาม กลุ่มกันแล้วกันนะครับ สำหรับกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยนะครับ คนพิการที่ได้รับความพิการ กรมบัญชีกลางได้โอนเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยเข้าในบัญชีคนพิการโดยตรงแล้ว จำนวนกว่า หนึ่งล้านหกแสนคน โอนไปแล้วนะครับ อันนี้กลุ่มนี้ได้รับเงินไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลายคนก็ได้รับเงินกันไปแล้วสำหรับผู้พิการนะครับ สำหรับกลุ่มที่สองนะครับ ก็คือคนพิการที่รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดนะครับ กลุ่มนี้จะยังไม่ได้รับเงินนะครับ ก็จะเข้าเกณฑ์ในตรงข่าวนี้ที่ได้มานำเสนอให้กับทุกท่านได้รับชมรับฟังกันตรงนี้นะครับ ส่วนรับเป็นเงินสดเนี่ยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ก็คือเทศบาลหรืออบตเนี่ยนะครับ จะจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการจำนวนกว่า สามแสน คน คาดว่าจะจ่ายแล้วเสร็จเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ สำหรับกลุ่มนี้ก็ จะเป็นการจัดการของเทศบาลและอบตต่างๆนะครับ บางคนก็อาจจะได้หรือยังไม่ได้ก็มันแล้วแต่อบตแล้วแต่เทศบาลตรงนี้จ่ายเป็นเงินสดให้สำหรับกลุ่มที่สอง แต่จะเสร็จสิ้นทุกคนเนี่ยจะได้รับเงินทั้งหมดเนี่ย สามแสน คนเนี่ยภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายน หรือภายในวันที่ สิบห้า เดือนนี้อย่างแน่นอนนะครับ สำหรับกลุ่มถัดไปนะครับ เป็นกลุ่มที่สามนะครับ คนพิการที่ไม่ได้รับเบี้ยความพิการกว่า หกหมื่น คน อันนี้ก็เหลือจำนวนน้อยลงแล้วนะครับ สำหรับคน หกหมื่น คนเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยนะครับ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับ หรือเรียกตัวย่อว่าพมจ.นะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีคนพิการโดยตรงนะครับ หรือจ่ายเป็นเงินสดให้กับคนพิการคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมคลิปของท่านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะครับ ก็ได้มีการเปิดเผยเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะ ก็อยากจะมาเรียนความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือเยียวยาบรรเทาความเดือดร้อนในช่วงภาวะโควิด สิบเก้า ที่เรามีให้กับคนพิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวคนพิการนะคะ เป็นเงิน หนึ่งพัน บาทจำนวนหนึ่งครั้ง ในส่วนนี้นะคะก็จะมีคนประมาณ สอง ล้านคนที่จะได้รับเงิน ใช้จากเงินกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ก็ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทั้งกรมบัญชีกลางกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกรุงเทพมหานครเมืองพัทยานะคะร่วมมือกันบูรณาการในการทำงานร่วมกันเพื่อให้การจ่ายเงินครั้งนี้ คนพิการไม่ต้องลงทะเบียนใดๆโดยผ่านช่องทางแรกเลยคือเรื่องของการรับเบี้ยความพิการ กลุ่มแรกนะคะอันนี้ได้รับ โอนเงินเข้าบัญชี โดยตรงไปแล้วนะคะเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ตรงนี้ค่ะก็อยากให้ทุกคนได้ไปตรวจสอบบัญชีนะคะว่าได้รับเงินแล้วหรือยังนะคะในกลุ่มที่สองคือคนพิการที่ได้รับเบี้ยความพิการเป็นเงินสดอันนี้ ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลก็จะไปจ่ายเงินให้ท่านเป็นเงินสดนะคะซึ่งอันนี้ยังมีประมาณ สามแสน กว่าคนก็คาดว่าจะไปจ่ายแล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะอีกกลุ่มหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มที่ปกติไม่ได้รับเบี้ยความพิการมีประมาณ หกหมื่น กว่าคน อันนี้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดหรือพมจ.นะคะก็ได้ลงพื้นที่ไปเยี่ยมแล้วล่ะค่ะก็คงจะโอนเงินเข้าบัญชีหรือจ่ายเป็นเงินสดภายในวันที่ สิบห้า มิถุนายนเช่นกันนะคะ ทั้งคนพิการทุกท่านนะคะก็ขอให้ถ้ายังมีความเป็นกังวลก็ไปเปิดตรวจสอบสิทธิ์ได้ในเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการนะคะตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายนเป็นต้นไปค่ะโดยท่านไม่ต้องมาติดต่อใดๆนะคะท่านดูในเว็บไซต์ได้แล้วก็หากจากหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วเนี่ยท่านยังไม่ได้รับเงินเนี่ยนะคะ กรุณาติดต่อที่กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเลยนะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์สี่ หรือ สามศูนย์เจ็ด นะคะหรือที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศได้เลยค่ะ
ทั้งนี้นะครับ คนพิการที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาดังกล่าว สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ที่เว็บไซต์ พก ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อี พี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และหากหลังวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาให้ติดต่อที่พก.ที่เบอร์โทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ สาม สาม แปด แปด ต่อ สามศูนย์สี่ สามศูนย์เจ็ด หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดทั่วประเทศนะครับ ก็ น่าจะเป็นที่สรุปและความเข้าใจได้แล้วนะครับสำหรับผู้พิการนะครับ กลุ่มนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มเปราะบางด้วยเช่นกันนะครับ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ก็ออกมายืนยันแล้วนะครับว่าจะได้รับเงินกันทุกท่านทุกคนนะครับ ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจำนวน สอง ล้านกว่าคนนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ถ้าข่าวสารนี้นายเอกมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่องไป ก็ต้องขอกราบประทานอภัยกับทุกท่านมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอคลิปข่าวสารแบบนี้ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับกับช่องนายเอกข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสิทธิประโยชน์เพื่อพี่น้องปวงชนชาวไทยทุกท่านนะครับ
และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ
ซึ่งล่าสุดนะครับวันนี้นะครับ กระทรวงมหาดไทย